รวิภุมะทางโสราปัญจแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าวัดร้อยนิรันดรค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีสิงห์กันนะคะในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยังสถิตเป็นมรณะแก่เจ้าชะตาตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะคะก็จะยกย้ายไปที่ราศีเมษเป็นสุภาแก่เจ้าชะตานั่นแหละปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายโดยชัดเจนถือเป็นจังหวะดวงขึ้นของชาวราศีสิงห์หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้ก็วุ่นวายก่อนนะคะเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมก็ยังเป็นเดือนที่ไว้ใจไม่ได้อยู่นะคะคิดอย่างเป็นอย่างทำอะไรแล้วไม่ได้ดังใจ ในวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยดาวพระเสาร์ยกย้ายจากราศีมังกรขึ้นสู่ราศีกุม กุมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวโชคลาภกุมกับดาวพระอาทิตย์พากันเดินทางแล้วจะมีโชคมีลาภนะถ้าอยู่นิ่งๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้หรือมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ระวังนะแม้ว่าจะเป็นคู่สมพลแต่ก็เป็นน้ำกับไฟสถิตอยู่ในเรือนลมปัญหาย่อมเกิดขึ้นและดาวพระราหูเนี่ยกุมกับดาวภาคมฤตยูอยู่ความรุ่มร้อนอุบัติเหตุอุบัติภัยการผ่าตัดการเข้าโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นและสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารสามศูนย์แปดเนี่ยเป็นดาวแห่งอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือเกิดเหตุการณ์ที่รุ่มร้อนน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง โดยเฉพาะปัญหาความรักคู่ครองหรือคนรักคู่ครองหรือสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยจะมาปรากฏที่ตัวเราเราก็ต้องระมัดระวังและก็ดูแลตัวเองนะให้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยมาให้คุณกับเจ้าชะตานะเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมเนี่ยยังเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังอยู่นะคะเพราะบารมีของดาวบุญใหญ่เนี่ยท่านยังไม่เต็มที่แม้ว่าจะสถิตอยู่ในราศีมีนตำแหน่งเกษตราธิบดีก็ตาม และดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนสัจจะเนี่ยในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมกุมกับดาวพระพฤหัสบดีมหาอุดกุมกับดาวเกษตราธิบดียิ่งใหญ่ยิ่งนักจะมีโชคลาภวาสนาในเรื่องของทรัพย์สิน มรดกการเดินทางไกลอาจจะเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตา แต่เราก็อย่าประมาทเที่ยวการขึ้นมาของพระเสาร์ในรอบ สามสิบ ปีแม้ว่าจะเป็นบ้านเพื่อนรักก็จริงแต่เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเร่าอาภัพอัปภาคให้โทษนั้นปรับเหินหินการจรมาของดาวพระเสาร์สองปีครึ่งเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องของความรักคู่ครองเป็นพิเศษหน่อยนะคะแม้ว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะมาเปิดดวงเราแล้วในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก แต่ดาวความรักคู่ครองเนี่ยยังเป็นพินทุบาทไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองปีครึ่งนับจากวันนี้ไป เพราะฉะนั้นการจรมาและจรไปของคู่ครองยังเกิดขึ้น และมาสถิตอยู่ในเรือนของพระราหู ซึ่งเป็นเรือนแห่งความรักคู่ครอง ดาวเสาร์และดาวพระราหูเจ็ดแปดเป็นคู่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเพราะฉะนั้นเจอกันใหม่ๆรักกันมากเลยนะ แต่ก็มีอันเป็นไปในภายหลังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักคู่ครองเนี่ยเจ้าชะตาจะต้องมีคู่ที่ผิดเพี้ยนเพศวุฒิวัยภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกล จึงจะมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอของดีบ้างนะคะ เรียกว่ามีคู่ในต่างถิ่นแดนไกลหรือพ่อม่ายชายแก่นั่นแหละนะคะ แต่โอกาสของการเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ยยังต้องระมัดระวังไปนะ เพราะว่ามันเป็นความรักแบบว่าดวงแตกดวงช้ำอาจจะเกิดขึ้นในภายหลังได้ ก็ค่อยๆดูแล้วกัน ผิดเพี้ยนเพศวุฒิวัยภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลพ่อม่ายชายแก่พิกลพิการเนี่ยแหละจะมาเป็นคู่ของเรานะคะ เรียกว่าการมีคู่แบบครึ่งๆกลางๆไม่สมบูรณ์อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็มีการจรมาแล้วก็จรไป เพราะว่าเป็นดาวจรนะคะ แม้ว่าจะจรมานานเรียกว่ารักกันจนลืมว่าจะเลิกกัน อย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แม้ว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะสถิตอยู่ในเรือนสุภกรรมลาภะแล้วก็ตามก็ยังต้องระมัดระวัง แต่เราจะดำเนินชีวิตอย่างผู้มีสติปัญญา หรือมีสติปัญญานำทางเรานะคะ หรือมีบุญนำทางอย่างนั้นเลยนะ และเดี๋ยวดาวพระอังคารเนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะท่านก็เดินเป็นปกติและหลังวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนดาวพระมฤตยูก็สถิตอยู่ในเรือนกัมมะ ถ้าเกี่ยวกับการงานเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแดนไกล หรือธุรกิจออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ ก็ต้องปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น ซึ่งในทุกๆราศีเลยในทุกๆคนเลย โอกาสการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยดาวใหญ่สี่องค์ย้ายเรือน เริ่มตั้งแต่ดาวพระเสาร์ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกรณีของราศีสิงห์เนี่ยมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นเรือนปัตตนินะ ก็เลยเจอเรื่องของความรักคู่ครองในแต่ละราศีจะเจอไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าจะมาสถิตเรือนอะไร และดาวพระมฤตยูวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระพฤหัสบดีในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตามด้วยดาวพระราหูเลยวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก การขยับของดาวใหญ่สี่องค์เนี่ยจะสะเทือนทุกราศีเลย เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจึงเป็นปีที่ต้องดูดวงอย่างเข้มงวดเป็นระยะระยะทีเดียวนะ เพราะว่าจะต้องดูดาวใหญ่ที่ย้ายแล้วดูดาวเล็กประกอบด้วยนะคะ สรุปว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจนางทีเดียว และเดือนมีนาคมเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยถึงแม้ว่าจะเริ่มดีขึ้น แต่ก็ดีแบบจรมาแล้วก็จรไปนะคะ ยังไม่น่าไว้ใจนะ หรือมีการเกี่ยวข้องกับธุรกิจธุรกรรมต่างถิ่นแดนไกลหรือคนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา แต่ก็ยังมีเรื่องของการทรยศหักหลังและการหลอกลวงเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือการขึ้นลงขึ้นศาลเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออุบัติเหตุอุบัติภัยการผ่าตัดการนอนโรงพยาบาลยังมาเกี่ยวข้องเรา นอกเสียจากว่าเราไปใช้ชีวิต จากบ้านเกิดเมืองนอน โอกาสที่จะดีและดีมากจะเกิดขึ้น เพราะดาวพฤหัสบดีและดาวพระศุกร์คือดาวบุญใหญ่ที่จะทำให้ชีวิตสดสวยทั้งทางโลกุตรธรรมและโลกิยา และเดี๋ยวขึ้นไปเป็นสุภกรรมลาภะก็เป็นช่วงจังหวะดวงขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์จะดวงขึ้น และดีก็ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปอย่างน้อย สาม ปีนะคะ สาม ปีเนี่ยถือว่าแฮปปี้เลยนะคะ จากที่แบบว่าต้องจากบ้านเกิดเมืองนอน ต้องมีความสูญเสียก็มีเกี่ยวข้อง ต้องจากคนอันเป็นที่รักอย่างเงี้ยนะ ก็มีโอกาสได้พบได้เจอแล้วก็พบกับความสุขที่แท้จริง หรือมีวาสนาที่จะมีบุตรหลานบริวารเกิดขึ้นใหม่ๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์และคณาราศีสิงห์และทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ